เดี๋ยวเรามี Sport Hip นะครับเป็นการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเป็นยังไงไปไปดูกันครับ
ขึ้นเรียนได้แล้ว
โอ้ย เฮ้ยหมอครับเข่าบิดครับ
คู่นี้ ไม่ยอมขึ้นเรียนได้เวลาแล้ว
หมอช่วยบอกโค้ชให้ทีครับว่า
เป็นไรครับ
ครับ
เข่าบิด
เข่าบิด
เออเข่าบิด
เข่าบิดบิดมีด้วยเหรอครับ
จริง ๆ แล้วเนี่ยฟังดูมันเหมือนแปลกนะครับ เข่าไม่ใช่ผ้าแต่ก็บิดได้ใช่ไหมครับ เข่าบิดเนี่ยนะครับคือการที่ไม่สบกันของกระดูกหัวเข่านะครับอาจจะเกิดจากการเล่นกีฬาหรืออุบัติเหตุก็ได้นะครับทำให้นะครับบริเวณที่ปวดเนี่ยมากที่สุดเนี่ยจะเป็นด้านหลังกระดูกหัวเข่าครับปวดไหม
ครับ
โอ้ย
นะครับ หรือว่าบางทีปวดมาที่กระดูกสะบ้า
โอ้ยเจ็บครับ
ปวดเลยนะครับ ขาก็จะแข็งต้นขาจะแข็งจะยืดหรืองอได้ไม่สุดนะครับ โดยเฉพาะเมื่อทำท่านี้ครับ คนที่เข่าบิดจะลงไม่ได้กับพื้นครับ
โอ้ย
อ๋อลงไม่ได้ใช่ไหมครับ ครับผม
ครับผม
แล้วโค้ชรู้ไหมครับว่าเราต้องปฐมพยาบาลยังไง
ครับก็อยากรู้ครับว่าปฐมพยาบาลเบื้องต้นจะทำยังไง
เข่าบิดนี่นะครับต้องใช้ RICE ครับ R I C E RICE ครับ
ไร คุณหมอหิวข้าวครับเด็กๆหาข้าวให้หมอกล่องดิ
อ๋อไม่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 ต้องครับโค้ชครับ RICE ในที่นี้นะครับเป็นตัวย่อ
อ๋อเหรอครับ
สี่ ตัวนะครับ R นี่หมายถึง rest แปลว่าแปลว่าพักบริเวณเข่านี้ไว้นะครับไม่ต้องให้เขาขยับเขยื้อนนะครับ
อ๋อครับผม ครับ
I นี่คือ ice ครับใช้น้ำแข็งมาประคบครับทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีก็ได้นะครับเพื่อใช้ความเย็นเนี่ยลดการปวดบวมนะครับ
ครับ
C คือการ compress ก็หมายถึงว่าการรัดนะครับอาจจะรัดด้วยผ้านะครับผ้าเลขแปดเนี่ยครับรัดด้วยผ้านะครับรัดเอาไว้เพื่อไม่ให้เนี่ยเข่านี่ขยับเขยื้อนนะครับ และ E คือ elevation นะครับหมายถึงยกขาบริเวณที่ปวดเนี่ยนะครับให้สูงกว่าบริเวณอื่นเพื่อไม่ให้เกิดการบวมมากขึ้นนะครับ R I C E RICE นะครับไม่ต้องกินข้าวครับอาจารย์
ครับ ครับผม
แต่ถ้าไม่ดีขึ้นเนี่ยครับหมออาจจะต้องพาไปเอ็กซเรย์หรือทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพื่อดูการฉีกขาดของเส้นเอ็นนะครับถ้าเป็นเยอะจริงๆอาจจะต้องไปผ่าตัดครับ
ผ่าตัดเลยเหรอครับ
ผ่าตัดแน่นอนครับผ่าตัด
ผมไม่ผมไม่เจ็บแล้วครับ
เข่าบิดนี่ปกติจะไม่ได้หายเร็วอย่างนี้นะครับอาจารย์
ครับผมเด็กๆพวกนี้ครับอย่างเงี้ยเป็นประจำครับเดี๋ยวผมขอตามเด็กไปเรียนหน่อยนะครับ
โอ้ครับได้เลยครับ นึกว่าอาจารย์จะตามไปเข่าบิดนะครับสำหรับอาการเข่าบิดนะครับการปฐมพยาบาลใช้สูตรง่ายๆครับ R I C E ครับ R หมายถึง rest ครับพยายามพักบริเวณบาดเจ็บให้อยู่กับที่ไว้นะครับ I คือ ice น้ำแข็งใช้ความเย็นประคบทุก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเลยครับ C compression นะครับการรัดด้วยผ้ายืดนะครับรัดให้เป็นเลขแปดบริเวณหัวเข่าครับและ E คือ elevation นะครับยกบริเวณที่บาดเจ็บให้สูงเพื่อลดการบวมนะครับจำไว้นะครับว่าการจะเล่นกีฬาเนี่ยเราไม่สามารถเป็นซูเปอร์ฮีโร่ได้ภายในหนึ่งวันดังนั้นถ้าเกิดเล่นกีฬาแล้วเกิดผิดพลาดบาดเจ็บครับขอให้พักก่อนเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยฟื้นคืนแรงกลับมาและต่อสู้กันไปได้ใหม่นะครับ